สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในกันในเกม ชื่อว่าอะไรแล้วนะลืม เดี๋ยวเอาภาพหน้าจอขึ้นมาว่าชื่อเกมชื่อว่าอะไร มาเดี๋ยวโอเค เกมก็ชื่อดังนั้นแหละ จากที่เห็นเรามันขึ้นเพลย์เพราะว่าก่อนหน้านี้เล่นแล้ว มานิดนึง คลิปนี้แบบแปลแบบซับนะ ซับไม่ใช่ซับใน YouTube นะ แต่ซับเป็นซับแบบที่ขึ้นอยู่ข้างล่างของคลิปวิดีโอเลย ไม่ได้จากที่ YouTube มาทำ โอเค คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งต้องบอกตั้งแต่แรกเลยแหละ มาเริ่ม ใช่ อยากเริ่มใหม่ โอเค ก่อนหน้านี้เป็นประโยชน์ตรงเซฟได้ไงเนี่ย เรามาอยู่มาที่สวน มาเดิน โอเค ไปทันเปล่า โอเค เราเจอ จำได้ว่าคนนี้ชื่อ pedro นะ สวัสดี pedro นกไปแล้วเอ๊ะ ตัวละครเราไม่ทันรู้เหรอ เดินไป มีที่นั่ง มีเก้าอี้นั่งหลายเก้าอี้แฮะอ๋อบ่อน้ำ เป็ดเยอะจัง น่ารักด้วยดังแควกแควกอือฮึกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์เปิดแบบเบาๆวันดีคน pedro เข้าพุ่มไม้ไหม เหมือนเดิมขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ระวังตกนะแม่หันหลังทุกรอบเลยกัน อืม ฟิล นี่เราหันหลังแล้วไม่ใช่เหรอ มาไวจัด จะว่าไปลืมบอกกด subscribe แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย เปโตรมาอย่างเท่ โอ้ my god เปโตร รู้ไหม ฉันคิดว่านายเป็นแค่คนเดินผ่านไปมาแล้วฉันก็ได้รู้ว่า นายตามฉันมาทำไม นายเป็นใครแล้วทำไมฉันมาอยู่ที่นี่
ฉันชื่อเปโตร ฉันนึกว่านายรู้อยู่แล้ว นายอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกนั้น อย่าทำเป็นไม่รู้ ทำไมนายถึงตามฉัน
ไม่ ฉันแค่จะกลับบ้าน
บ้านเหรอ แน่นอนว่านายต้องเปลี่ยนทางกลับบ้านแน่ๆ ฉันอยู่ตรงนั้นเสมอ นายคิดว่าฉันโง่เหรอ บอกฉันทุกอย่างในแบบดีๆ
อันนี้อันนี้
ปัญหาเหรอ
ไปแปลกันอีกทีแล้วกัน
ฉันคิดว่านั่นเป็นมุกตลกของนายนะ
ไม่ใช่สิผมต้องตัดต่อ
คำพูดของนายเดี๋ยวฉันเอาไปคิดทั้งหมดเลยละกัน
อีกที
แค่นี้แหละ นายคงจะเบื่อฉันแล้ว นายนั่งจนกว่านายจะฉลาดขึ้นนะ
กลัวเพลงติดลิขสิทธิ์เหลือเกิน โอ้ยไม่ไม่ต้องเงียบเยอะขนาดนั้น อ่ะ จากที่เห็นข้างบนคือมีรอยแตก ส่วนตรงนี้ก็มีกล่อง ดูวิธีจากตอนเล่นก่อนหน้านี้ เพราะก่อนหน้านี้คืออัด แล้วจู่ๆพอเกมอัดก็หลุด แล้วพอพอเกมอัดได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้ มา ผลัก ตุ๊บ ชอบอะไรชอบแบบเกมอ่ะ มันเหมือนกับภาพคอมิกอ่ะ ทุกทุกคนรู้จักคอมิกกันไหมอ่ะ ผมว่าทุกคนรู้จักกันนะ มา เราออกมาข้างนอกกันแล้ว ข้างๆน่าจะเป็นบ้านเปโตร ส่วนตรงนี้คือน่าจะเป็นบ้านต้นไม้ของใครสักคน ต้นไม้นี้ปีนได้ไหมอ่ะ ไป เดินไป เดินไป ตรงนี้คือยากมากกว่าจะขึ้นไปได้ คือตรงหินนี่คือขึ้นยากมาก โอเค ตรงกลาง มองไปข้างบน โดด ฮึบ ฮึบ ทะลุ เกือบทะลุต้นไม้ ฮึบ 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 ได้ ขึ้นมาตรงนี้ได้ละ น่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกัน ไปอยู่ตรงนั้นเฉย โอ้ เกือบ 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 อืม ลุ้น ลุ้น ไป เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นเป็นสวนหลังบ้านเหรอ น้ำลายละ ไหล ถอด จะถอดถึงไหม ถอดถึง เออ โอ้ เข้ามาได้แล้วก็อีใครอ่ะ อยากนั่งอ่ะ อยากนั่งอ่ะ แล้วนี่รูปภาพสวยมากอะใครทำอ่ะ ไปครับ แค่นี้ใช่ไหม ตอนนี้น่าจะมีส่วนสำคัญอยู่มั้ง แต่ตามที่บอกอะไม่รู้ภาษาอังกฤษ อย่าต้องไปแปลจาก Google Translate แล้วเอามาเป็นให้เป็นภาษาไทยอีกที เพราะว่า Google Translate นี่คือพอแปลมันไม่ค่อยได้ความหมาย โอ้ลูกบอล ได้ลูกแต่ลูกบอลแล้วได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรอะทุกคน ไป เราไปตรงที่อื่นกันดีกว่า มันเห็นว่ามีต้นไม้อยู่ท่อนหนึ่งอยู่ข้างๆทะเลสาบตรงนั้นไง สงสัยอยู่ว่ามันคืออะไร มันคืออะไร วิ่งไป ขึ้นไปได้ไหม ทางยาวมากเลย ว้าว แล้วบ้านฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวภรรยาสุดที่รักจะรอนาน ตัวละครเรามีภรรยาไหมอ่ะ นั่นน่ะสิ มีภรรยาไหม ทางนี้คือทางหน้าบ้านใช่ไหม ทางนั้นมีอะไรสงสัย เดินไป อ๋อ ทางกั้น ไปไม่ได้ ได้ใจนะ ตรงนั้นก็ทางกั้นเหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมมันดูไม่เหมือนกับทางกั้นเลย
เอ๊ะ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่ที่นี่เป็นฟาร์มเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย เข้าไปได้ไหมในนี้มีจักรยานด้วยแฮะ เข้าไปไม่ได้ มันน่าจะยังใช้การได้หรือเปล่า ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่า งานช่วยแปลกันอีกทีนะ เดินไป เข้าไปไม่มีอะไรให้ดูละ แต่ตรงนั้นน่าจะเป็นทางออกอะ
ไหน ตรงนี้ซ่อนได้ใช่ไหม ซ่อนไม่ได้เข้าแบบ ที่เข้าไปเลยเหรอ ต้องปิดสองครั้งเหรอ ไม่นะ ตรงนี้มันล็อก แกรนี่ชัดๆ ในนี้มี Pedro อยู่หรือเปล่า บ้านดูงงๆแฮะ เปิดได้แต่อันบน ไปสิชั้น บนลิ้นชัก ตกใจหมดละ นั่นเงาเหรอ รู้ไหมว่านายทำให้ฉันกลัวนะ อ๋อ ทางนี้เป็น ทางเดินอีกทาง ไม่มีของ
บนนี้มีอะไร ไม่มี มา เดินกันเลย เดินกันไปให้ทั่ว เกมนี้มันน่ากลัวอยู่เหมือนกัน Energy ฉันต้องการ Energy ทำไมมีลิ้นชักเยอะจัง ตรงนี้คืออะไร อ๋อ เคยเข้ามาแล้ว ก็นึกว่าจะทำรูปภาพหล่นได้ อืม โอ้ ไม่ Pedro Pedro ออกมาแล้วเราขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้ เกมนี้มีวิ่งไหม เกมนี้ต้องหากุญแจใช่ไหม นั้นก็เริ่มจากการหาของกัน แฉลง แถวนี้ไม่มีประตู แฉลงงัดประตูได้ไหม ล็อกใช่ไหม เดี๋ยวเอาแฉลงไปงัด อ๋อ ใช่ มันมีห้องนึงที่มันมี ไป Pedro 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 อย่ามา มันมีห้องหนึ่งที่มันมีแฉลงงัด มันมีห้องนึงอะที่มีไม้กั้นแล้วต้องเอาแฉลงงัด อ๋อ วนเหรอ
มา เขาเริ่มมาทางนี้ละ เออ โอเคไปละ แลก เข้ามาได้ละ อืม ห้องนอน จะว่าไปเกมนี้มันก็เล่นนานอยู่เหมือนกัน ควรตัด part ดีไหม ไม่ ไม่ดี ตอนนี้ยังไม่ได้ เตียงขึ้นไม่ได้ มีหมอนนั่งอยู่ข้างบน มีหนังสือ ชอบอ่านหนังสือด้วย stalker ต้องอ่านหนังสือด้วยเหรอ แต่ประมาณแบบวิธีการตามคนอื่นให้คนอื่นไม่รู้ นั่นเหรอ pedro จะอยู่แถวนี้ไหมนะ โอ้ว้าว เยี่ยมจริงๆ โอเค เราหนีมาถึงข้างบน เราตัด part จบเพียงแค่นี้ก่อนดีไหม เพราะว่าคลิปยาวมากแล้ว อืม เพื่อเป็นการจบคลิป เราไปดูฉาก jump scare กันดีกว่า ไป ไปดูฉากสวยนะนาย
จะว่าไปเกมนี้ก็ยากเหมือนกันนะ ถ้าไปเล่น งั้นพัก อืม ไปแล้วกัน อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะทุกคน ขอตัวปิดคลิปก่อนนะทุกคน บาย